ออกฉาดชิ้นเดียวได้3ชิ้นอ่ะ มันลด cooldown ที่เหลือ วิลเลนเจอร์นั่นเลย
สลอเดอร์
นั่นไงคนแรกด้วย
อยู่เกือบคนสุดท้ายเลย เมตามอร์ฟอีกแล้วป่ะ
รีอาร์มหยิบมาก่อนดีกว่า ทำอะไรไม่รู้รีอาร์มดีกว่า
เหรอหรืออันติอาเบดอนบ้าล่ะจะได้ถึกๆนาย
ไม่เอาไม่อยากให้รีอาร์มฝั่งตรงข้าม
รีอาร์ม อ๋อเหรอ
ไม่เอาไม่เป็นไร มี combo ไหมวะถ้ารีอาร์ม
ปล่อยให้น็อตก็ได้น็อตจะได้เอาเมตามอร์ฟแต่ถ้าฝั่งนู้นได้ไปก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือนายจะเอาก็ได้แต่ถ้านายเอา skill combo ก็น่าจะไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวดูก่อน passive อะไรดีๆบ้าง
stun นาย ตัวตีไกลใช่ปะ Bat of the Deep ใช่ปะหรือว่า ulti วินรัน
อัน
วินรัน
มี passive อ๋อนี่ไง Bat of the Deep ใช่น็อต
ใช่ กับ ulti วินรันแต่ต้องเอาอันไหนก่อน
เอานี้ก่อนแหละอัน
stun ก่อนใช่ไหมตัวตีไกล แต่มันต้องตี4ที จริงๆ Curse of Avenus นี่ก็ดีนะ ไอของอาร์บดอนอะ ตีไกลก็ดีเหมือนกันเอาไปแล้วว่ะ เมตามอบก็ไปแล้วสเปซชึงชึงโป๊ะ เล่นสายถึกดีกว่าน็อต เอ้าเชี่ยหยิบของน็อตไปแล้ว
Four, 3, 2, 1. Your turn
ต้องอติโฟกัสไฟ
บโรเวตมาก่อนแล้วกัน
ตัวสตันนี้มาดีกว่า จะได้เจอแบบอติสตันรัวๆปัญหาคือจะได้ยิงไหมเนี่ยไม่มีอันไหนเพิ่มแคทไอแท็กแรงเลยเหรอ
ไม่มี มีเมตามอบเมื่อกี้ไปแล้วแต่ว่า
Four, 3, 2, 1. Your turn to pick.
นัดอาร์เมอร์โบนัสสปีดไม่คิด สปิชช็อตเหรอสปิชช็อตเอาไปฟาร์มอะถ้าเอามา เอาดีไหมวะ โดนแย่งเลยอะ
นั่นแนะนำอยากจะแนะนำเป็น Drunken Brawler ใน skill ขวาล่างเนี่ยของ Brewmaster หรือไม่ก็หยิบ ulti มาก่อนก็ได้ ulti
ไม่มันหยิบได้สักคู่เลย
เดี๋ยวรอบหน้านายหยิบคู่ใช่ปะ
อันตีโดนแย่งแล้ว
ulti เอา ulti อะไร ulti โคโนปะ
ใช่นี่ก็โดนแย่ง
โคโนหรือว่าไม่ก็ เผาหัวเหรอ หรือ Stone Gaze
โคโนก็ได้
โคโนก็จะได้วอยฝั่งเราก็จะวิ่งได้ด้วย
ถ้าไหนตีเร็วมีบ้างไหม
ไม่มี
เอาอะไรดีนะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาสุ่มเหรอ
ได้อะไรมาไอ้
<laughs>
สู
ก็ยังโอเค
ไอ้วอเทคก็ดี เอามาสโลว์ คนสุดท้าย ไม่มีอะไรเพิ่ม ความเร็วแล้วเนี่ย
ความเร็วในการวิ่ง Guardian Sprint
<laughs> มีแต่ความ
น่าจะได้ reflection ว่ะ มีคนหยิบอ่ะ
Four, three, two, one. Your
แม่ง skill ดีๆโดนแย่งหมดเลยนะ
แล้วเราอยากได้ Fatal Bond Fatal Bond ทันเปล่า อย่าหยิบนะเว้ย อย่าหยิบ Fatal Bond นะ ได้โปรด please
อาจจะได้เล่นโคฟรีแต่ <laughs> คอมโบกันเอง
เอานายอ่ะ
Four, three, two, one. Your turn to pick.
ลด cooldown ด้วยนี่หว่า
โอ้ skill ใช้เยอะจังวะซาด้ามานาเองพอไหมเนี่ย
ไม่ก็ถึง
เฮ้ยถ้านั้นนาย X Mark ได้นะเนี่ย combo ได้ ไอโบเอาไม่ใช่ มันคือ skill ไหนนะต้องโคฟีดเหรอเออต้องเป็นโคฟีดนี่ว่ะ
ได้ โอเค
มาดูว่า skill นั้นคือ skill ที่เดินออกนอกระยะแล้วจะแข็ง ไปแล้วว่ะ
เชี่ยคุณเล่นอะไรอ่ะ
เอาฮิวมาก็ได้ Shadow Word หรือว่าอยากเล่นอะไร
เปิดอะไร
จะได้ยืนเล่นสบายๆ ฝั่งนู้นมีสตันป่ะเนี่ย มีตัวหนึ่งเนาะตัวเดียวแค่ตัวเดียว
มี สตันใกล้โคฟีสสตัน รีอาร์แม่งยิงจากบ้านรัวๆนี่หว่า
เออ
มันเล่นสายออกฉาดแล้วก็ยิงจากบ้านรัวๆ
เออเนาะ power shot โอ้นายเคยเล่นวินรันมาแล้ว3เกม
ต้องตีไกลขึ้นด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวไม่ต้อง
แล้วแต่เลยตีไกลขึ้นก็ได้จะได้เล่นง่าย
อัพอย่างละหนึ่งก่อนไหม แข่งอย่างนี้แล้วก็อัพหนึ่งนำหลังจากนั้นคืออัพสามนำอยู่แล้วปกติ
ไปเข้าไป เดี๋ยวแทงให้ก็ได้ มันไม่น่าเข้าหรอก ตีดี
Okay, let's not get carried away.
ชิว
เดี๋ยว หลบได้ ได้กูฮิวตัวเองก็ได้
มีวอร์ดไว้ตรงนี้
มีโครโนนะ
เอาปะ ไอ้เชี่ย โอเค
เลี้ยงแท้งเหรอ เลี้ยงแท้งจะได้แบบมีตัวยืนนะเอามันหายด้วยเหรอ
อ๋อ
มันไม่นั้นเหรอโปรฟิต
มันดีปั๊บ คือ
เออ
ด้านล่าง มาตบมันหน่อย skill 2ไปที่
อันตีเลยไหม
skill 2 เปิด map skill 2เปิด map เปิด map หน่อยตรงนี้
ต้องออกชาร์จไหมเนี่ย skill 2ได้มี damage
ไม่ต้อง เล่น damage ไปก่อน นายเป็นตัว carry ตอนนี้
Vigilance.
ค่อยๆให้เล่นหน่อย หรือมันมี damage เยอะเลยเหรอ
40
ค่อยก่อนได้ปะ
40ต่อลูก
มาตรงกลางมาทันปะ
Deep ones guide me. Onward.
ไม่น่าทันละถอยดีกว่า
Yes.
ไม่ไล่เหรอวะ
ชิป ว่ามันตีได้วะ
You're in deep water.
นายเลือดนายน้อยแล้ว
I'm under attack.
ทำไมมันตีในโคโนนายได้วะ
Yes.
ไอ้นี่ใช่ไหม
เอ้ยวอลล็อกอะเมื่อกี้ โอ้นายเชี่ย
แม่งมาคู่กันเลย
Delay. The shadow.
ไม่ไฟแล้ว
As was promised. Killing spree. To the fight. Patrolling.
เอาค้อนสายฟ้าใหญ่เลยดีกว่าไหม
After they're relieved of duty. Ashes into ashes.
The enemy's top tower has fallen.
โอ้เฮ้ยทำไมไม่ครบวะ ครบแล้วนี่ มันไม่ได้เป็น scepter วะ อ๋อ นึกว่าไม่ได้ เดี๋ยวเจอน็อตพุ่งไปตบหัวให้
เอาใส่ถึกไง
Slither.
ไป
I rush to defend. It's not time yet.
You were out of your depth.
หนึ่งคือ
ด้านบนเหรอ
Yes.
ไปตบด้านบนกัน
Keep a lookout.
I die as I live.
Your soul to crush. I'm on to you.
My
Look to the foe.
Your top tower is crumbling.
Slither. Guard well. On their tail. No mercy. I'll treasure this. Onward. Attack.
ทีมเราฆ่ากันยับแล้วนี่หว่า
ใช่
No delay.
ไม่ต้องมีแล้วมั้งเนี่ยฟาร์มเล่นๆแล้วเนี่ย
มาเถอะเดี๋ยวมัน late เดี๋ยวเป็นแบบเกมที่
Radiant
Deep ones guide me.
แล้วที่เราเจอ <laughs> ที่มันอาจจะ late กว่า
เฮ้ยเรามีตัวถึก ที่มัน late กว่า
Radiant structures are fortified.
ไม่รู้เหมือนกัน
They require time.
ไม่นะดูจาก skill ไม่มี late กว่า แต่ซีซีมันเยอะแค่นั้นแหละ
Cowards.
น็อตเล่นสายถึกใช่ไหมของน็อต
The enemy's middle tower has fallen.
ไม่ เล่นสาย skill น็อตเล่นสายเปิดเฉย
Look to the foe.
ๆวอลล็อกดิเดี๋ยวน็อต skill stun cooldown
Deep ones guide me. Cowards. This would seem redundant.
Offering.
Yeah, you're in deep water. I go.
Haste!
Guard well.
Time is money.
No delay.
ดันต่อนะ
Dire's structures are fortified. The trees whisper of a strategy.
Onward.
To the fight. Attack. Patrolling. No mercy. Not yet.
แม่งโกเลมที่น่า รำคาญ
On there. I'm under attack. My strength increases. Go.
เอ้า save to live แล้ววะทำไมวะ
เมดูซ่าออกแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม
เออ จบเลยเกมนี้
I'll do it for a Finn.
ไม่มีแชทวิวเกรียนๆด้วย แบบเศร้า
Yes. Yeah. You're in deep water. Not for you. I go. On guard. Face me.
The enemy's middle tower is now nothing but rubble.
Well.
ไปไหนแล้ววะ เอาตายหมดแล้ว
I'm on to you.
Your top tower is under attack. Even the mightiest tree may fall. Your top tower has fallen. The enemy's bottom tower has been swallowed by the earth.
ทิงเกอร์
Where the enemy's bottom barracks stood
ทิงเกอร์โดนเบมอ่ะนาย
is now a crater. The enemy's bottom barracks have fallen.
Onward. My strength increases. Attack. Keep a lookout.
On their tail.
มันต้องเบมอะไรขนาดนั้นวะ
The enemy's middle tower has fallen. It has returned to what it once was.
เอ้าฮัลโหลเอ้านายนี่น็อตปิดไมค์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
The enemy's middle
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้ไอ้น็อต
tower has fallen.
เพิ่งปิดใช่ไหม
นานแล้วน็อต
จริงเหรอแล้วน็อตก็นึกว่าน็อตพูดกับนายทำไม
ตั้งแต่ออกเทปเมียได้เนี่ยน็อตก็ไม่คุยกันอีกเลยอะ
เออ น็อตไปตั้งไอ้ปุ่มไอ้ push to talk ไว้ เป็น caps lock นี่แน่เลยแล้วมันกดพลาดไปตัว โคตรพลาด
Radiant victory!
ก็ว่าทำไมนายไม่ตอบน็อตวะหยิ่งนึกว่าหยิ่ง
แล้ว
ไม่ได้ปิดไมค์นี่หว่า
ไม่ต้องมีก็ได้มั้งเนี่ย
Oh, how the
เออ เลนอื่นชนะมั้งเดี๋ยวดูแป๊บ10 นาทีข้างค่าเงินหนึ่งข้างค่านี่ชนะมิโดซ่า
ค่ามันโหด
เออข้างค่านี่เถื่อนอยู่สเวนก็ชนะเอ้ยส
มันก็สแต็งไงแล้วก็
เวนฝั่งมันนี่หว่า
กับไทยพิกเกอร์ปาดทีเดียวไง ไอ้เหี้ยตายทั้งกอง
เออจริงไอ้ไทวิงเกอร์นี้ skill นี้แบบมันใช้กับตัวตีไกลได้ปะ